สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับแหมวันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับบรรดาพ่อแม่ หรือว่าคุณแม่มือใหม่ที่กำลังจะมีบุตรหรือมีบุตรไปแล้วเนี่ยนะครับไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งน่าสนใจอย่างมากๆเลยนะครับและผมกำลังอยู่กับคุณณิชกานต์ เบญจศิริเธอเป็น Chief Community Officer หรือว่า CCO ของบริษัท Mali Family Health จำกัดในรายการ BTimes นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมที่มาที่ไปของแอป Mali เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นของแอป Mali เลยนะคะ ก็คือคุณโจนัสนะคะ ผู้ร่วมก่อตั้งแอปพลิเคชัน Mali ค่ะ ก็เขาเป็นนักธุรกิจชาวเยอรมัน
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นคนที่เหมือนชอบทำโปรเจกต์เพื่อสังคมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ช่วงปี สองพันสิบแปดอะค่ะภรรยาเขาตั้งครรภ์ค่ะ
ครับ
คือภรรยาคุณโจนัสเนี่ยเป็นคนไทย
อ๋อ
แต่ว่าก็เก่งภาษาอังกฤษนะคะ
อ่า อ่าฮะ
คือเขาก็เห็นว่าภรรยาเขาเนี่ย
อืม
พอเริ่มตั้งครรภ์เนี่ยเริ่มสนใจอ่านข้อมูลอะไรมากมาย แต่พอท้องอะค่ะบางทีเราก็เหนื่อยเนาะ
อืม
เราเก่งภาษาอังกฤษแต่เราก็ไม่อยากอ่านเป็นภาษาอังกฤษอยากอ่านเป็นภาษาไทย
ใช่ อ่า
แต่ตอนนั้นนะคะคือข้อมูลภาษาไทยเนี่ยคุณโจนัสเขาเห็นว่ามันค่อนข้างหายาก
อืม
ถ้าจะเป็นข้อมูลที่มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน หรือว่ามีงานวิจัยมีแพทย์รับรอง
อ่า
หรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญรับรองอะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็เลยทำให้คุณโจนัสคิดว่าคุณแม่ท้องที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยมันยากมากที่จะเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องค่ะประกอบกับตอนนั้นนะคะคุณโจนัสเขาไปเจองานวิจัยอันหนึ่งที่ได้รับรางวัลโนเบลของเจมส์เฮกแมนซึ่งเขาทำการศึกษาว่า
ครับ อ๋อ อ่าฮะ
return on investment ที่เราลงไปในกับเด็กคนหนึ่งอะค่ะตั้งแต่
อืม
prenatal period คือช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ย
ครับ
ไปจนถึงเขาโตเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ช่วงไหนที่มันเป็นผลตอบแทนในการลงทุนกลับมาที่มากที่สุด จริงๆแล้วอะค่ะการลงทุนกับเด็กคนหนึ่งตั้งแต่ช่วงที่คุณแม่เขาท้องจนถึงอายุประมาณห้าขวบเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ให้ผลตอบแทนทางด้านการลงทุนมากับตัวเด็กเองหรือต่อสังคมหรืออะไรก็ตามเมื่อเขาโตขึ้นนะคะมากกว่าช่วงอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้คุณโจนัสรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องทำอะไรให้กับคุณแม่ท้องหรือว่าคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอ้ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะถอยกลับไปจริงๆนะแต่แนวคิดอยากจะทำเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับ เป็นเวลากี่ปีแล้วที่เกิดแอปเอ่อแอป Mali ขึ้นมา
ก็น่าจะตั้งแต่ช่วงประมาณก่อนปี สองพันสิบแปดอะค่ะมาสักหนึ่งปีก็คือพอปี
อ่าฮะ
สองพันสิบแปด ก็คือ launch เวอร์ชันแรกตอนวันแม่ปี
อ๋อ
สองพันสิบแปด ตอนแรกที่เราออกเวอร์ชันแรกมาเนี่ยจะ
ครับ
มีแค่ภาษาไทย ถึงแม้เราจะเริ่มทำคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อ่า
แต่ว่า
อ่าฮะ
มีภาษาไทยอย่างเดียว แล้วก็ยังมีแค่ตอนกำลังตั้งครรภ์อยู่
ครับ อ๋อ
พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็rebrand ใหม่ทั้งหมด เราใช้คอนเซปต์ว่า หนึ่งพัน วันแรกของชีวิตเด็กอะค่ะ คือ หนึ่งพัน วันแรกคือตั้งแต่วันที่เด็กปฏิสนธิในท้องแม่
ครับอ่า
จนถึงอายุ สอง ขวบ มันมีงานวิจัยว่าเป็นช่วงเวลาที่สมองของเด็กเนี่ยพัฒนามากที่สุด
อื ม
เปลี่ยนโลโก้
ครับ
เปลี่ยนอะไรใหม่ทั้งหมดมาเป็น
อ่าฮะ
Mali สองจุดศูนย์ เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วค่ะ
แอป Mali เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นลักษณะของเนื้อหาคอนเทนต์
ใช่ค่ะหลักๆคือเป็นคือเนื้อหาคือจริงๆแล้วหน้าที่
นะฮะ
popular ที่สุดของเราเนี่ยก็คือจะเป็นหน้า feed เนาะ feed ของเราจะคล้ายๆ Instagram feed เลยค่ะ เราจะ
โอ้
มีคอนเทนต์ที่ feed ขึ้นมาให้คุณแม่ตอนตรงกับอายุครรภ์ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่แต่ละคนจะได้หน้าแอปพลิเคชันที่ไม่เหมือนกัน
ครับ อ่าฮะ อ่า
ถ้าอายุครรภ์ไม่เท่ากัน
อ่าฮะ
หรือว่าแม้กระทั่งชื่อลูก ถ้าคุณแม่ใส่ชื่อลูกของตัวเองเข้าไป
อืม ครับ
ตรงหน้าแอปพลิเคชันนะคะเขาก็จะเรียกชื่อลูกของคุณแม่ทุกคนก็จะรู้สึกเห้มือนอ่านเรื่องราวของตัวเองอยู่บน
อืม โอ อืม
หน้าแอปพลิเคชัน ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทุกชิ้นจะได้รับการรับรองโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ฮะฮะ
คอนเทนต์ทุกอย่างเนี่ยจะถูกเขียนเป็นภาษาอังกฤษก่อน เพราะว่าข้อมูลต่างๆที่เราหามาเนี่ยก็จะเป็นการวิจัยภาษาอังกฤษนู่นนี่
อืม
พอทำข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษเสร็จ เราก็ต้องมีหมอที่เป็นหมอที่พูดภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ
ตรวจคอนเทนต์นี้ของเรารอบหนึ่ง พอคุณหมอโอเค
โอ้
เราก็นำมาแปลเป็นภาษาไทย
อ่าฮะ
พอแปลเป็นภาษาไทยเราก็ต้องส่งไปให้คุณหมอคนไทย เพื่อที่ตรวจว่าคอนเทนต์เนี้ยถูกต้องในประเทศไทย
โอ้โห อืม
เหมาะสำหรับคนไทย
อืม
แล้วก็ค่อยคุณหมอรับรองเสร็จ
อ๋อ
เราถึงจะเอามาเปิดอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ publish ลงบนแอป
โพสต์อืม
เพราะฉะนั้นคือ
อ่า
แม่ทุกคนเนี่ยเชื่อเชื่อข้อมูลบนแอปพลิเคชัน Mali ได้ไม่ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากที่อื่นแล้ว บางคนนะก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องหาข้อมูลอะไร แต่พอใช้แอปเราอ่ะคือคุณไม่ต้องคิดว่าต้องหาข้อมูลอะไร
ใช่
คือเราจะ
อืม
ขึ้นมาให้คุณเลยว่าอ๋อตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้ต้องรู้อย่างนี้นะ
อ่าฮะ อย่างนั้นบริการตรงนี้คือถ้าจะเทียบกับเอ่ออาจจะเป็นคุณแม่ทั่วๆไปนะฮะคุณแม่มือใหม่ด้วยนะฮะไปฝากท้องหรือไปฝากครรภ์กับโรงพยาบาล
ค่ะ
ความแตกต่างมันจะอยู่ตรงไหนกันครับ
คือเวลาคุณแม่ไปฝากท้องที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
ตลอดระยะเวลา เก้า เดือนเนี่ยคุณแม่จะเจอกับคุณหมอแค่ประมาณอ่ะสมมติตีเดือนละครั้งมากสุดก็เก้า
อ่า
ครั้ง แต่แอปพลิเคชันของเราคุณแม่เข้าได้ทุกวันวันละ
อ่า อ๋อ
สาม เวลา คือเรามีการสำรวจนะคะบนแอปพลิเคชันนะคะแม่ๆเนี่ยประมาณ
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าแอปพลิเคชันเราทุกวัน แล้วก็ประมาณ
โอ้
ห้าเปอร์เซ็นต์บอกว่าเข้ามาแอปเรามากกว่า สิบ ครั้งต่อวัน ฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ยมันช่วยเรื่องการ
อืม อืม
แลกเปลี่ยนข้อมูล จุดแลกเปลี่ยนข้อมูลที่คุณแม่จะได้รับ
ครับ
information ที่ถูกต้องในช่วงระหว่างที่เขาไม่ได้เจอคุณหมอ
อ่าฮะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเพิ่มการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ถูกต้องให้กับคุณแม่เนี่ย
ครับ
เป็น สิบ เท่าเลยตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์
อืม มีผู้ใช้งานเยอะหรือยังครับ
ตอนนี้คือถ้าเป็นต่อเดือนนะคะ ผู้ที่ใช้งานที่เราเรียกว่า active user ที่เข้ามาใช้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนเนี่ยมากกว่า สามหมื่น คนต่อเดือน
โอ้โห
ถ้าเป็นรายวันเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน คนต่อวันค่ะ
โอ้โห
จะพูดได้ว่าถ้าเป็นคุณแม่ท้องในกรุงเทพอะค่ะหนึ่งในสี่ของคุณแม่ท้องในกรุงเทพเนี่ยจะใช้แอปพลิเคชัน
อ่าฮะ
Mali แต่จริงๆเรามีความตั้งใจที่จะให้ทุกคนในประเทศไทย คุณแม่ทุกคนในประเทศไทยได้ใช้
แสดงว่าถึงจุดนี้อย่างที่ผมว่าแน่นอนครับคุณแม่มือใหม่แล้วพอคุณแม่เริ่มตั้งครรภ์จนกระทั่งคุณแม่คลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม่ทีนี้เป็นน้องหนูขึ้นมาแบบตัวกำลังน่ารักเลยนะฮะ แอปตัวนี้ใช้งานครอบคลุมจนไปจนถึงเด็กอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ถึง สอง ขวบค่ะ แต่ว่าเราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะขยายต่อไปอีกสักถึง
สองขวบ อืม
ห้า ขวบ เพราะเราคิดว่า
ครับ
อย่างที่บอกค่ะ ช่วง ห้า ขวบปีแรกเป็นช่วงที่สำคัญที่สุด แต่ว่าจริงๆแล้ว
อ่าฮะ
หนึ่งพัน วันแรกตรงเนี้ยที่เราทำมาตอนนี้เราก็คิดว่าค่อนข้างสมบูรณ์แล้วเหมือนกัน
อ่า อืม
ว่ามันก็คือได้ถึง สอง ขวบก็เป็นช่วงที่สำคัญมากของเด็กคนหนึ่งเช่นเดียวกัน
อันนี้เป็นเป็นการที่ว่า ท้องโดยธรรมชาติ แต่ว่าจะมีท้องแบบพิเศษต่างหาก ก็คือโดยกระบวนการทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะสามารถใช้บริการเนื้อหาข้อมูลตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ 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 ได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ
อ่า
journey ของการตั้งครรภ์นะคะมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เหมือนกันทั่วโลกเพราะฉะนั้นคือตอนที่ตั้งครรภ์แล้วอะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ อืมฮึ
ทุกอย่างคือเหมือนกัน
เหมือนกันอ่า
ใช่แต่ว่าอย่างบนแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยเราก็มีความพิเศษอย่างก็คือว่า
อืม
เราเนี่ยจะมีห้องคุยห้องพูดคุย
ครับ
ที่เราใช้เหมือนตัว ไลน์ Open Chat มีคลับ ไอ วี เอฟ อิกซี่ ที่เป็น
โอ
คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ด้วยวิธีนี้เขาก็จะอยู่ในห้องเดียวกันแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เหมือนบางทีตอนท้องแรกๆอะค่ะมันก็อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพราะว่าคนที่เขาทำมาเขาก็จะต้องแบบระวังเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็จะมาคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าจะระวังตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
้ อ่า อ่า อ่าฮะ ครับ ใช่ ถูกต้องอืม อือฮึ เออ อ่า
ค่ะก็ตรงเนี้ยคือฮีคิดว่า
โอ้
คลับของเราเนี่ยช่วยคุณแม่ได้มากๆคือเราคุยกับแม่หลายคนเขาบอกว่าเขา
ครับ อือฮึ อืม
รู้สึกเหมือนมีเพื่อนที่ท้องพร้อมๆกับเขา
มีเพื่อนคุย ทางแอปเนี่ยมองเรื่องของพัฒนาการฟีเจอร์หรืออะไรต่างๆในอนาคตที่ครอบคลุมถึงคุณแม่แล้วก็ลูกเขาในอนาคตหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะก็คืออย่างแรกเลยอะนะคะคือเรามองว่าในเชิงของธุรกิจโมเดลของเรา
อืมฮึ ครับ
business model ของเราอะนะคะคือคุณแม่เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยศึกษามา
อืมฮึ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตัดสินใจในบริการด้านสุขภาพอะไรต่างๆในครอบครัวเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนตัดสินใจ
อืม ใช่
เรามองว่าถ้าเราเป็น trusted companion ของเขาคุณแม่เชื่อเราตั้งแต่ตอนท้องอ่ะเขาแบบมีความรักความผูกพันกับเรามากเพราะว่าเราแบบช่วยเหลือเขาตั้งแต่ตอนที่เขารู้สึกแบบ
อ่า อืม อืม อืม
insecure ที่สุดในชีวิตตอนนั้นนะคะเขาก็จะเชื่อใจเราที่จะแบบเอ๊ะในอนาคตสามีเขาต้องการบริการด้านสุขภาพอันไหน
ใช่ ถูกต้อง
พ่อแม่ของเขาหรือพ่อแม่ของสามีเขาก็จะนึกถึงเราเป็นคนแรกอันนี้คือสิ่งที่เรามองไปในอนาคต
อืม อืม อื ม อ๋อ
นอกจากนี้คือด้วยความที่อย่างที่พี่บอกค่ะคอนเทนต์ของเราเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะ
ครับ ใช่ครับ
expand ไปในภูมิภาคในแถบเพื่อนบ้านที่เรามองเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยก็คือเราสามารถเอาคอนเทนต์เนี่ย
อ่า โอ้ อ่าฮะ
ไปแปลได้เลยแล้วก็อาจจะต้องแค่ให้คุณหมอตรงนั้นช่วยดูให้ว่ามัน
อ่า อ่าฮะ
ถูกต้องไหม localize เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยแต่เราสามารถแปลเป็นภาษาอื่นๆได้อย่างรวดเร็วมากๆเพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็มีแผนที่จะ
ครับ อืมฮึ อืม
expand หรือขยายไปในประเทศเพื่อนบ้านในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นกัน
อืม ครับฮะแล้วรวมถึงเกี่ยวกับพันธมิตรทางธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตั้งแต่เด็กทารกโตขึ้นมาก็ทั้งเป็นเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามอง
ค่ะ ค่ะ
business model ตรงนั้นด้วยไหมครับ
ก็เรามองว่าเราตรงนี้เราน่าจะทำงานกับ partner ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆเรามีบริการหลายอย่างมากๆที่มันต้องศึกษาเยอะต้องใช้ความรู้เยอะที่บางทีแม่ๆเขาอาจจะยังแบบไม่แน่ใจอย่างเช่นปัจจุบันเนี้ยเราเริ่มทำงานกับประกันเหมือนกับเพราะว่าแม่ๆตอนนี้เริ่มสนใจประกันสุขภาพให้กับลูกพอลูกเกิดมาจะทำประกันเลยดีไหมนู่นนี่เราก็เริ่มมีเหมือนกับทำงานกับเป็น
อืม อ่า ครับ
partner กับบริษัทประกันหรือตัวแทนบริษัทประกันเพื่อนำเสนอประกันสุขภาพที่เหมาะสมให้กับแม่ๆคือแม้แต่จะเป็นบริการอยู่ไฟ
อืม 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 อืม
หรือในอนาคตก็กำลังดูอยู่เรื่อง stem cell ซึ่งเป็นอะไรที่
อ๋อ
ก็ค่อนข้างแบบคุณแม่ก็สนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะ ในอนาคตแอป Mali นี่นะครับ คิดว่าเป้าหมายเราจะไปไกลนอกเหนือจากที่เมื่อกี้เราคุยกันหรือเปล่า
คือตอนในอนาคตนะคะเราก็อยากจะถ้าเป็นเรื่องของรายได้หรืออะไรเงี้ยค่ะอย่างที่บอกเราก็อยากจะทำงานกับ
ครับ
partner แล้วเราก็มองไปถึง
อืม
social commerce เพราะว่าเรารู้ว่าเรามีกลุ่มแม่ๆที่
ครับ อืม
อยู่ด้วยกันอายุครรภ์ใกล้เคียงกันแล้วก็
อืม อืมอืม
หรือมีความสนใจคล้ายๆกันซึ่งในอนาคตเราคิดว่าเราจะใช้ช่องทางนี้ในการเหมือนขายบริการขายของหรืออะไรอย่างนี้ไปให้เขาได้นะคะ
อืม อืมอืม อืม
และอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเรานะก็มีความต้องการที่จะขยายไปจนถึงคุณแม่ที่อยากตั้งครรภ์
อ๋อ
คือเราอยากจะทำ fertility app ซึ่งจริงๆตอนเนี้ย
อ่าฮะ
เรามี ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเหลือแค่ต้องพัฒนาแอปออกมาซึ่งตรงนั้นนะคะเราก็จะเป็นให้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณแม่ที่
อ๋อเหรอ ฮะ อืม
อยากตั้งครรภ์หรือดูแลตัวเองเพื่อเตรียมตั้งครรภ์แล้วเราก็คิดว่าเราก็น่าจะ
อ๋อ อ่าฮะ
tap เข้าไปในตลาดของ ไอวี
อืม
เอฟ หรือว่าเด็กหลอดแก้วซึ่งมันก็เป็นตลาดที่ใหญ่เหมือนกันถึงแม้ว่าทั่วโลกจะมีประชากรมีลูกกันน้อยลง
อ่า ฮะ ครับ
แต่ spending ที่พ่อแม่แต่ละคนมีต่อลูกหนึ่งคนนะคะมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นคือเราไม่ได้กังวลในเรื่องธุรกิจหรือ
จริง
business model อะไรของเราเลยค่ะเราคิดว่ามันโอเคไปต่อได้ค่ะ
ครับ ครับ